ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Amazing Thaifood นะครับวันนี้ผมมีภารกิจมาลงพื้นที่ที่ตำบลน้ำหมานจังหวัดเลยครับในโครงการครัวชุมชนสำรับออมสินและที่นี่นะครับก็อยู่ใกล้ๆในเมืองเลยแต่ที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความเป็นธรรมชาติมากๆผมจะมาพูดคุยกับพี่น้องชุมชนที่นี่ถึงวัตถุดิบของชุมชนภูมิปัญญาของชุมชนเพื่อจะเอาสิ่งต่างๆที่ได้จากวันนี้เพื่อจะไป create เมนู แล้วก็นำเมนูนั้นมา train คืนกลับให้กับชุมชนเพื่อสร้างรายได้สำหรับโครงการครัวชุมชนสำหรับออมสินปีที่สี่ครั้งนี้นะครับไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าที่ชุมชนมีอะไรบ้างแล้วชุมชนเขาอยากจะแนะนำอะไรที่เป็น signature ของชุมชนที่นี่กันครับ วันนี้คุยกันสนุกสนุกเชฟเล่าให้ฟังก่อนว่า เราเริ่มทำครัวชุมชนสำรับออมสินเนี่ยปีนี้ปีที่สี่ คือในนัดเชฟก็จะ นำความรู้เรื่องอาหารประสบการณ์เรื่องอาหารของผมเนี่ยตลอด ระยะเวลา สี่สิบ ปี ที่ทำอาหาร มาถ่ายทอด ให้ทุกท่าน ทุกคนในชุมชนใน เนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ย แล้วเราก็มาดูว่าของในชุมชนเรามีอะไร เชฟมาหาวัตถุดิบแล้วไปทำเมนูแล้วก็มาสอน มาถ่ายทอดให้เราแล้วเราจะเอาไปขายหรือจะไปทำกินก็แล้วแต่ แต่จะแนะนำให้ เอามาทำเป็นสำรับขาย ซึ่งจะมีสำรับคาวสี่หวานหนึ่งเอ้ยคาวสามหวานหนึ่งน้ำแล้วก็น้ำสมุนไพรอีกหนึ่ง จะมีน้ำพริกออมสินหนึ่งเมนูซึ่งยี่สิบสี่ชุมชนจะต้องทำสูตรเดียวกันเป็นน้ำพริกหมูผัด เล่าให้ฟังนิดหนึ่งธนาคารออมสิน ผู้ให้กำเนิดธนาคารออมสินคือรัชกาลรัชกาลที่หก ซึ่ง ท่านเป็นทรงที่ริเริ่มธนาคารออมสิน พระองค์ท่านชอบ ทรงโปรดมากคือน้ำพริก น้ำพริกแม่ละมาดคือน้ำพริกมะแขวน นั่นแหละ แล้วก็ทรงทานกับ ไข่ปลาดุกแดดเดียว เชฟก็เอาน้ำพริกผัด มาผสมกับเครื่องปรุง ภาคใต้กะปิ ถั่วเน่าจากเหนือ ปลาร้าอีสาน และก็ปลาป่นจากภาคกลาง เพราะนั้นก็เป็นอะไรที่รวมกันทั่วประเทศทานกับ อะไรก็ได้ที่เป็นแดดเดียวก่อนที่เชฟจะเอาเมนูทุกท่านมาชิมคนที่ชิมคือผู้บริหารระดับสูงของ ออมสิน หนึ่งน้ำพริกออมสินสองน้ำสมุนไพร เราจะมาดูว่าในท้องถิ่นเนี่ย เรามีน้ำสมุนไพรอะไร เหลืออีกสามเมนู เพราะฉะนั้นสามเมนูเนี่ยเชฟก็จะดูแล้วว่า คนที่มาที่ น้ำหมานจะต้องทานอะไร เป็นอะไรที่เป็นเด็ดของในท้องถิ่นเรา ซึ่งคนมาต้องต้องไม่พลาด ถูกไหมฮะอีกสามเมนูนั่นนั่นคือสิ่งที่เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันวันนี้ว่าเราจะเอาเมนูอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอารตีพรหมภักดีนะคะหรือว่าพี่นุชค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่ม่วงหวานการันตีค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราเป็นท่องเที่ยวโดยชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็มีวัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะที่ทำอาหารอยู่แล้ว แต่ว่าในวันนี้คือเราได้รับทั้งความรู้จากเชฟ แล้วก็ได้นำเสนอวัตถุดิบในท้องถิ่น อย่างสับปะรดไร่ม่วงของเราเนี่ยค่ะ ที่จะขึ้นชื่อมากๆเลย ที่จะไปทำเป็นเรื่องของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้นะที่ขึ้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หอย ภาษากลางเอิ้นหอยคมเนาะภาษาเลยเอิ้นหอยจุ๊บอ่านี้จะไปทำเป็นอาหารในท้องถิ่นของเรา และที่สำคัญคือแจ่วดำค่ะแจ่วดำเนี่ยเป็นอาหารท้องถิ่นในชุมชนของเรียกว่าทั้งบ้านไร่ม่วงตำบลน้ำหมานนี่เอง หรือว่าเป็นของทั้งจังหวัดเลยเลยนะคะ ที่เป็นแจ่วดำแล้วรวมถึงข้าวจี่สับปะรดไร่ม่วงค่ะ เป็นอาหารถิ่นรสไทยแท้ที่เราได้รับรางวัล
ขอเสียงตบมือให้หน่อยวิธีทำข้าวจี่เอามามายืนตรงนี้เลย ฝากท่านผู้ชมด้วยว่า เดี๋ยวมาฟังสูตรข้าวจี่ original
ทำอันทำข้าวจีนี่ครั้งแรกก็ต้องมีข้าวข้าวเหนียวค่ะ อุปกรณ์ข้าวเหนียว
จ่อปากเลย
ข้าวเหนียวแล้วก็มีฟักทอง
ฟักทองนึ่ง
ค่ะ
ข้าวเหนียวนึ่ง
ฟักทองข้าวเหนียวนึ่งฟักทองนึ่งจ้ะเย็นกันเนื้อน้ำกะทิคั้นน้ำกะทิ
เอามายีรวมกัน แล้ว คั้นน้ำกะทิผสม
จ้ะ
แล้วก็ปั้นเป็นก้อน
จ้ะ
ไม้เสียบ
ค่ะ
ก็ไปย่างรอบ
ไปย่างค่ะแล้วก็ใส่ไข่มีไข่ด้วยลืมไข่
ไข่ผสมตอนไปเลยไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ
เอาค่อยทา
ชุบค่ะชุบ
ชุบชุบแล้วย่าง
ตอนปิ้งค่ะชุบแล้วย่างค่ะไข่เราจะชุบสองรอบสามรอบค่ะ
ทาไปทามาชุบไปชุบมา
เราชุบไม่ได้เอาทาค่ะเอาข้าวจี่ชุบเลย
ชุ่มเลย
เลย
คือคือจุ่มงี้เลยจุ่มงี้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
อ่าใช่ค่ะมีความพิเศษคือไส้สับปะรดเราจะใส่ไส้สับปะรดเข้าไปค่ะ
แล้วกินกับอะไรกินเปล่า
ค่ะกินกับเปล่า แต่ส่วนมากถ้าเราไปต่างจังหวัดบางคนก็จะกินกับน้ำพริกดำค่ะแจ่วดำค่ะ
อ๋อจิ้มจิ้มจิ้มกับแจ่วดำ
ค่ะ
ย่างให้กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
จ้าจ้า
ประมาณนั้น แต่ข้าวจี่เราเอาไปกินกับกับข้าวอื่นก็ได้ถูกไหม โอเค จากเคยกินข้าวจี่ปกติแล้วเนี่ย อาจจะไปอยู่ใน ของหวานก็ได้นะ แต่ข้าวจี่สูตรของหวานจะเป็นไงเอาไม่รู้นะเดี๋ยวเราลงมาดูกันนะท่านผู้ชมครับหลังจากพูดคุยกับชุมชนที่ตำบลน้ำหมานเรียบร้อยนะฮะซึ่งมีทั้งหมดหลายๆหมู่บ้าน หกเจ็ด หมู่บ้านเลยก็มีสินค้านะครับที่เป็นสินค้าเกษตรของชุมชนไม่ว่าจะเป็นสับปะรดทุกบ้านปลูกนะครับแล้วก็มีหลากหลายมาก นะฮะและได้องค์ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันเอาเป็นว่า ผม ได้รับโจทย์วัตถุดิบเยอะแยะแล้ว ติดตามต่อไปนะครับว่าผมจะนำวัตถุดิบอันนี้เนี่ย ไป create เมนูอะไรเพื่อมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนที่นี่พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ Amazing Thai Food ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ผลิตภัณฑ์เกษตรตราไร่ทิพย์